ก็ใส่หมวก ฉันคิดอันนี้สูงที่สุดเบบี้ Oh my god ปิ๊มปิ๊ดสมองอ้วอะไร ผู้สาว อุ้ยหมาน่ารัก โอ้วุ่นวายเหมือนกรุงเทพ มอเตอร์ไซค์เยอะมากฉันไม่กล้าขับเลย ห้องดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม ไม่กระโดด
ทำไมอะ
พูดไม่ทันขาดคำเลย1,500 บาท ห้องน้ำมีโทรศัพท์ด้วยทุกคน
ทาขี้ติดตูด
ก็โอเคนะ
ดูทีวีสิ
ใช่ทีวีสวยมาก ไหนรีโมท นี่ Vietnam 1,500 บาทนะ
แล้วเริ่มถ่ายข้างนอกเราจะถ่ายข้างนอกด้วยสว่ยมาก
ใช ใช่ ห้องดีมากดีเกิน แล้วเตียงแบบ เออ เหมือนเอาสองเตียงมาด้วยมาไว้ใกล้กันอ่ะ อันนี้ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้ารองเท้า อันนี้ก็ยังดูแบบ ตู้เสื้อผ้า อืม อืม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบใช่ไหม
ใช่วันเจี๊ยบ เหรอ คุณมาไทยฉันสิ
ใช่ เดี๋ยวฉันกลับ
ห้องสวยมากๆนะ
แต่รกมาก
ห้องน่ารัก
ไม่มี
เฟิร์นทำให้กางเกงในตักแตน
ยัง ก่อนกิน ขนมปังอะไรไม่รู้นะ แล้วก็มีอันนี้
บอก นั่งที่ถนน แล้วก็รออาหาร เคเดินไป
แทนทิ้งไหม อันนี้เอาไว้ไปใส่น้ำเราไหม
ใช่
ใช่ไหม
มีอะไรข้างล่างเราไม่รู้เราเสืออะไรบ้างแต่มันอร่อย
อืม
อะไร
ไม่รู้
อืม
เซมมะม่วง
พีช
โอ้ really
พีชใช่
แคท
นี่ไม่ใช่ นี่วันที่สองอะไรนะ ฉันเหนื่อย วันที่สองที่ Ho Chi Minh เราแค่ไปเดินเล่นแล้วเห็นคน
เข้ามาในตึก
ใช่ไม่รู้อะไร
ใช่จะไปไหนไปด้วย
แต่เราคิดว่าถ้าคน
<laughs> เดินตามเขา
Vietnam มา ต้องเป็นดีเนาะอาหารดี แต่อะไรนะชั้นเจ็ด
ชั้น7
ชั้นเจ็ดต้องจ่ายเงิน30 บาท
30 บาท
ให้
ให้ขึ้น
ขึ้นถ้าคุณไม่อยากจ่ายคุณต้องเดินไป
ใช่
อันนี้หก นี่
พี่มาถ่ายรูป เราจะไปกินกาแฟชั้น7แต่บางห้องก็เป็นห้องพักบางเหมือนเขาเอาคอนโดมาเปิด เป็น ร้านกาแฟหายใจไม่ออก
เราถึงแล้วที่นี่เหรอ
เหนื่อย
อันนั้นซูชิอันนี้คาเฟ่ อันนั้นซูชิ อ๋อ
ถามเธอสิ
We can go outside.
โอ้ slide
Okay. <laughs> Slide. Wow. Wow. อันเจ็ด เราจะนั่งกินกาแฟกัน Coffee Vietnam กาแฟ Vietnam เขาเรียกว่า dripping coffee เพราะว่าเขาทำแบบ drip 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 drip
รอประมาณ8 ปีถึงได้กิน
ไว้แช่นิดหน่อยก่อนนะ
ผม
ใช่ไหม
อืม
ต้องใส่น้ำตาลเยอะมากแต่อร่อย
ข้ามถนนแน่เลย <laughs> โอ้
แล้วก็เราจ่ายกี่บาทให้ไฟเช็ค ตั้ง
หนึ่ง
สับสนมากเพราะว่าเขาเป็น 0 0 0 0 100,000เป็น
ใช่
ประมาณ50 บาท
หนึ่งหนึ่งไม่
1 ล้าน
100,000 150,000 100,000 ดองเท่ากับ1,500 บาท
1 ล้านตอง
อ๋อ
1 ล้านตอง
โอ้โอ้
แล้วสับสนมาก1 ล้านตองเป็น1,500 บาท เราขอไฟเช็คเธอบอกว่าหนึ่งฉันไม่เข้าใจหนึ่งอะไรหนึ่งหมื่น100,000
หนึ่งอะไร
1 ล้าน
ใช่
ฉันเอา100,000ให้เธอ
แต่ฉันคิดว่า
เจน 10,000
10,000 ดองเร็ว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 
แต่ไม่เป็นไรปะ
โอ้
Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god!
No, thank you. จะมากินร้านอาหารที่นี่นะนั่งคุยกับ เหมือนเจ้าของร้านอะไรสักอย่างใส่เสื้อเท่มากเลย500 กว่าบาทน่าซื้อมากเสื้อนะ คนเยอะมากนะทุกคน ตลาด เหมือนตลาดบ้านเราก็สะอาดดีนะ ไม่ผิดหวังหรอก จ้าเอ
ฉันจะถ่ายวิดีโอ
ทุกคน อันนี้เผ็ดมากนะ แนะนำให้ใส่นิดหน่อย ใส่อันนี้ใส่ไปเยอะหน่อยโหร้อนปากเผ็ดแบบเผ็ดจริงๆ
เป็นยังไง
ไม่ไหว ขี้มูกไหลเลย
เผ็ด Vietnam เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แฟนฉัน เชื่อผู้หญิงไหม ใช่ไหม คุณอยากไปทริปเธอใช่ไหม อะไรนะคุณอยากไปทริปเธอใช่ไหม
คน Vietnam เปิดคลิปอะไรให้ดูก็ไม่รู้นะเขากำลังอธิบายเกี่ยวกับประเทศเขาว่าที่นี่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อไหร่อะไรยังไง
Today I'm very happy to talk to the audience, to you. So
โอ้ no ฉันกลับบ้านยังไง เราหิวข้าวแล้วเนอะ เราขึ้นห้องแล้วได้แล้วรู้สึกหิว
ฮะ หิว
เรามาฉันจะแสดงคุณเรามาที่
เรามากินสตรีทฟู้ด
ใช่สตรีทฟู้ดร้านอาหารที่ถนน
เมาแล้วอ่ะโดนเบียร์เกือบ10
เออ
ขวดแล้วอ่ะ
พูดไม่ได้
อ่ะเอาพอเช็ดมือ
อย่าโอเค
อย่าออกไปก่อน You look ออกไปก่อน
สตรีทฟู้ดใช่ไหม
Oh, smell good. 5 ล้านดอง
ผัดมาแล้ว
5 ล้านดองกี่บาท้เนี่ยโอ้
โอ ปลาเหรอ
ไม่ใช่บรอกโคลี่กับของคุณนั่นแหละ
บรอกโคลี่แล้วก็ข้าวผัดน่ากินแล้วก็รสปี๊บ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 เสมอไม่อยู่ปี๊บปี๊บ อร่อยไหม
อร่อย
โอเค
You have to see
เขาจะไปไหน
ทุกคนมองคุณด้วย
ไม่ใช่มองฉัน มองคุณหรือเปล่า เขาจะไปไหนบอก
I don't know. อุ้ยเขามีหมา
มาอะไรพันอะไร
Dog dog dog.
มาพันอะไรไอ้ฉันรู้ดอก
I don't know. ตัวเล็กๆ
คุณจะซักรองเท้าฉันไหม จริง
เหม็นมาก
ๆเอาออกสิ เอา ที่รัก ก็ ทำไมเหม็นแบบนั้นเอาออกสิ
ทำไมฉันรู้สึกเหม็นแอนจะอ้วกด้วย
เขาไม่เหม็นเหมือนคุณขี้คุณจินตนาการแล้ว
อยู่ Speak so much. I want to sleep.
Yeah, go to sleep สิ
อ๋อ ทำไมต้อง sleep ตอนนี้
คุณไม่อยากนอนเหรอ
ใช่อยากนอนมาก
นอนสิ
แต่คุณ smell ไม่ดีอ่ะ คุณเหม็น onion อ่ะ
หยุดคิดถึงฉันแค่ไปนอน
คุณกิน onion
ชีวิตของฉัน
เออแต่คุณนอนกับฉัน
แต่คุณไม่ต้องเหม็นคุณไม่ต้องมากลิ่นปากฉันนะ
พรุ่งนี้คุณไม่ต้องกิน onion นะ
ฉันจะไม่กิน onion โอเค สาบานนะ นอนได้ไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวอะไร
ถุงเท้าเหม็น onion เหม็นถุงเท้าเหม็นอ่ะเอ็นโลชั่นเหม็นด้วย
อะไรของคุณเหม็น
ฉันหอมทุกอย่าง
คุณเคมีจมูก sensitive หรือเปล่า
ใช่ ฉันมา Vietnam จมูกฉัน sensitive มาก ฉัน smell ทุกอย่างเลย baby จริงๆนะ ฉัน เปลี่ยนไป
คุณ smell ขนมได้ไหม
ฉันไม่ปกติ
อืม ใช่ คุณต้องไปดูหมอนะ
ถ้าฉันเป็นโควิดอ่ะ ถ้าฉันเป็นโควิดอ่ะ ฉันจะไม่ smell อันนี้ฉัน smell sensitive มากแบบนิดหน่อยอ่ะ ฉัน smell ทุกอย่างเลย
ใช่
ใช่ แต่คุณอ่ะเหม็นแอมเหม็นทุกอย่างเลยอ่ะ คุณโลชั่นเหม็น คุณ ถุงเท้าเหม็นด้วย แล้วก็ onion ด้วยอ่ะ